สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที พี ทุกๆคนนะคะ ก็เห็นพวกเวลาเวลาเราทำคลิปเนี่ยเปรตมันจะเยอะนะ ใช่ไหมเปรตเยอะชอบเสือก ชอบมาเสือก ชอบมาแบบมาว่าเราอะไรอย่างเงี้ย ช่างเถอะไม่สนใจหรอก คือคนเราเนี่ยย่อมมีความคิดเป็นของตัวเอง ถูกไหมคะ คืออยากจะวันนี้นะคะ อยากจะพูดว่าหนูอยากจะบอกว่า เอ๊ะ หลายๆคนเนี่ยทำไมสงสัยนะว่า เอ๊ะทำไมเนี่ยการที่บางคนที่เขาที่คนทั่วไปเนี่ยที่สูญเสียลูกเนี่ย คนบางคนที่สูญเสียลูกเนี่ยทำไมไม่มีใครสงสารทำไมไม่มีใครเห็นอกเห็นใจเหมือนคนอ่าเหมือนจำเลย จะว่าไปก็จำเลยเนาะทำไมเหรอ จริงๆมันก็น่าจะคิดได้เนาะลองเปรียบเทียบกับคดีต่างๆที่เกิดขึ้นมาณเวลานี้ลองลองเข้าไปศึกษาหรือว่าไปดูข่าวต่างๆ ถูกไหม เอฟ ซี ไปดูข่าวสิว่าในการที่ถูกละเมิดทางเพศหรือว่าในกรณีที่ฆาตกรรมอำพรางศพ และเขาจับได้ บางทีไม่มีกล้องวงจรปิดซะด้วยซ้ำแต่สามารถจับได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ หลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ดี เอ็น เอ ไม่ว่าจะเป็นเส้นผมที่ติดกับการกระทำนู้นกระทำนี้ติดอยู่กับศพ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง บางคนก็ไม่มีนะ แต่บางคนเขาเห็น บางคนเห็นพอตรวจมาเนี่ย คือเขามีพยานหลักฐานไง แต่แต่ของลุงช่างมันมันไม่มีอะไรเลย เอฟ ซี ลุงช่างเขาไม่มีพยานหลักฐานไม่มีอะไรเลย มีแต่พูดลอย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 กันไป แต่มีใครเห็นไหมกล้องวงจรปิดก็ไม่เห็นอะไรก็ไม่เห็น ดี เอ็น เอ ก็ไม่มี มีแค่เส้นผม และเส้นผมก็เป็นเส้นผมของครอบครัวทางของผู้หญิง ทางของแม่ ถูกไหมคะ เอฟ ซี นี่แหละ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เอฟ ซี ทุกทั่วโลกทุกคนเนี่ย ที่เขาหันมาสงสารลุงช่างเนี่ย เพราะอะไร คือ คือพวกเรายังมองไม่เห็นเลยว่าลุงเป็นคนทำ ถูกไหมคะ เรายังมองไม่เห็นเลยว่าลุงเป็นคนทำ มันเลยทำให้คาราคาซัง มันเลยทำให้คาราคาใจอ่ะ เขาเรียกอะไร คาใจใช่ไหม ทุกคนมีสิทธิ์คาใจด้วยกันทั้งนั้นแหละ คดีต่างๆเนี่ย เขายอมรับสารภาพกันหมด แต่ว่าจะให้ลุงช่างไปยอมรับสารภาพมันก็เป็นไปไม่ได้ ถ้าเราเป็นลุงช่างเราก็ไม่มีทางที่จะไปยอมรับสารภาพแน่นอน เพราะเราไม่ได้เป็นคนกระทำความผิด เราไม่ได้ไปฆาตกรรม เราไม่ได้ไปฆ่าเด็กน้อยเสียชีวิต ถ้าเป็นเราเองเราจะไม่ยอมแพ้แน่นอน ไม่ว่าเขาจะเอาชีวิตเราไปประหารชีวิตหรือจะฆ่าเราให้ตายจะวางยาเราให้ตาย เราจะไม่มีทางยอมแน่นอน นี่คือเรา ใครจะคิดยังไงก็ช่าง แต่สำหรับตัวเราเองเนี่ย เราไม่ได้ทำ คือไม่ได้ทำ เราจะไม่ยอมรับเป็นอันขาด เพราะฉะนั้น ลุงช่างแกก็ไม่ยอมรับอยู่แล้ว แกก็สู้จนถึงที่สุดอะ ถูกไหมคะ เอฟ ซี และถามว่าทำไม ทำไมทุกคนถึงได้หันไป ไปสงสารจำเลย ทำไมไม่สงสารโจทก์เลย ก็เพราะว่าคดีนี้มันแปลกๆไงคะ เอฟ ซี มันเป็นคดีที่แม้กระทั่งพระมีอยู่สององค์ พระอีกคนพูดนะคะ พระอีกคนหนึ่งพูดถูกต้องหมดเลย แต่พระอีกคนบิดเบี้ยว ถูกไหม แต่ว่าในการที่จะเอาขึ้นไปเป็นพยานเนี่ย แต่เอาคนที่พูดบิดเบี้ยวนะขึ้นไป แต่คนที่พูดความจริงไม่เอาขึ้นไป กี่กี่คนแล้วไม่เอาพยานที่พูดความจริงขึ้นไปแม้แต่คนเดียว เพราะอะไรล่ะ นี่ไงถึงทำให้ เอฟ ซี เนี่ยได้มีการสงสารคนที่เป็นจำเลย เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลย เรามองไม่เห็นเลยว่า ลุงได้กระทำไหม จำเลยได้กระทำความผิดจริงหรือเปล่า ไม่มีอะไรพิสูจน์ได้เลยแม้แต่นิดเดียว ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ดี เอ็น เอ ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี อวัยวะเพศก็ไม่มีการฉีกขาด ไม่มีอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว มีแต่การพูดอย่างเดียว มีอะไรเป็นจริงบ้างอะ นี่แหละค่ะ มันก็เลยทำให้เกลียดคนบางคน แต่ทำให้สงสารจำเลย เพราะว่าจำเลย เขาไม่ได้รู้ ถามว่าจำเลย ทำไมเขาถึงขึ้นไปค้นหา เพราะเขาเป็นลุงไง เขามีใจที่จะขึ้นไปช่วยค้นหา แต่ถูกมองว่าเป็นคนกระทำความผิดซะงั้น เอฟ ซี ถึงได้เข้าใจ จำเลยไงว่าจำเลยเนี่ย เขามีความจริงใจ แล้วพวกคุณก็ไม่ได้มีการ มีปัญหากันไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้อะไรกันเลย นี่แหละค่ะเป็นบ่อเกิดแห่งความสงสารจำเลย เพราะมันคลุมเครือกับคดีนี้ มันพิสูจน์ไม่ได้ว่าเขาเป็นคนทำจริงหรือเปล่า คนน่ะเขาเห็นกันทั่วประเทศ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ถึงได้รักถึงได้สงสารเขานี่ไง คดีอื่นๆเนี่ยเขารับสารภาพกันหมด แต่คดีของลุงช่างเนี่ยเขาไม่ได้รับสารภาพเพราะเขาไม่ได้ทำไง เขาไปจะไปรับสารภาพทำไมอ่ะ ถ้ารับสารภาพไปเนี่ย ทำให้คนบางคนเนี่ย ดีอกดีใจว่ามันรับสารภาพแล้ว ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้กระทำความผิดเลยอย่างเงี้ยกูยอมตายดีกว่ากูจะไม่ยอมรับสารภาพแน่นอน จริงเอามีดมาแทงกูให้ตายไปเลยกูยอมตายกูบอกเลย นะ นี่แหละเพราะฉะนั้นลุงพลถึงได้ต่อสู้นี่ไง นะคะลุงช่างถึงได้ต่อสู้อยู่นี่ไง เขาเป็นลูกผู้ชายตัวจริง ผิดคือผิดถูกคือถูกนั่นน่ะคือเขา เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนก็ให้กำลังใจนะคะให้สู้ต่อไปไม่ว่าจะ เกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ตาม เราก็เชื่อมั่นในตัวของลุงช่างเสมอว่าลุงช่างไม่ได้เป็นคนทำความผิดจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าลุงช่างทำความผิดเขายอมจำนนไปตั้งแต่ ชั้นต้นแล้วค่ะ เขาคงไม่มาถึงชั้นฎีกาจากชั้นอุทธรณ์มาชั้นฎีกาหรอกค่ะ นะคะ ถ้าคนที่เขาไม่ได้กระทำความผิดจริงๆอ่ะ เราอ่ะติดตามกันตั้งแต่เริ่มแรกใช่ไหม เอฟ ซี เรารู้เราเห็น ว่าลุงช่างทำอะไรบ้าง ไปตรงโน้นไปตรงนี้ไปตรงไหนไปตามตรงโน้นไปตามตรงนี้ มีคนเห็นเหตุการณ์ตลอดมีคนอยู่เคียงข้างลุงช่างตลอด จะเอาเวลาที่ไหนไปกระทำความผิด กูสงสัยเว้ย จริงไหมคะ เอฟ ซี งึดหลาย